ăn à, cho tuyệt không thì thai không. Ừ. À, anh ừ. ai, ai thai ơi thai ừ. <laughs> <một đứa> <laughs> ơi thai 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 ơi Ơi, ngon Bớt Ờ, à, nhàng đi. <laughs> tí Phải hay bớt lên ม,ดดดดมันสิปดดอกสิเปดลูกโอ้โหหมาซิบนี่ละตัอง <c oughs> ดีเลยโอ้โหฮิโนเ่เยดัง่งยู่น้องเฮโน่จากร้อยนี่้อยยี่พอคุมได้หน่อยโอ้โหฮิโน่ละ,ละมีเซ<ะ>นน,น,นอาพี่น้องเนาะ มาสบายดีพี่น้องสบายดีเนาะอุพี่ดังเลยปะจับข่าวดาวว่าวีพุษาพุเสกพี่น้องเลยมีแต่กับหลานสองคนนี่แหละแห้บ้ามเบิ่งเด้อจุดเทียนนะ เยออืมแน่นกว่นี้โอ้ยอยากข้าวอดนอนรับแล้วมึนจุนี่แล้วหากินข้าวกันใส่ก้อนเราจุดนะนี่เลือกเนาะใส่ดูไอ้นี่ใส่ดูไอ้นี่เบิ้งได้จับนิ่งๆไหยเบิ้งเบิ้งได้จับนะจับนะเบิ้งก่อน เกินดุเดาเข่าดาวเข่าดาวงั้นพี่น้องเลยนีน้ำหลามสองคนนี่แหละบนาโอ้โหขอให้ตื่นบอดไลทบอดไลท์ขาห้ามใส่กระป๋องอยู่เพียวเลยุยยังดังเนาะอ่ะลงบึงนู่นน่ะ ข้าหนาวั่นมาตอนนี้นายปลมือเอาลงเอาดินกบิ่งให้มันแน่นเลยทึบให้มันแน่นลยโอ้แน่นแล้วมันล้มลงละสิพายละเงมันระเบิดเดียวนาะสบายดีพี่น้องตอนนเอาเจุดผู้พี่น้อเไ โอ้สวยงามมากเมื่อไหบ่บอกพ่อเดียดนี่บ่เออเธอเดียวตัวนี้ซองเออตัวนื้อป่ะถ่ายตัวซองเตื้อดีกว่าเน้อลองดูพี่น้องลองดูพี่น้องสำหรับคนโสดเลยนี่นะอ่าตัวที่สอง 正啱啊！<laughs>